สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ น้องๆที่สนใจเกี่ยวกับพระเครื่องของเก่าของสะสมนะครับ วันนี้ต้องบอกว่านะครับตื่นเช้ามาดีใจมากนะครับ มีลูกค้า เอฟ ซี ผมนะครับที่ติดตาม นะโทรว่าคุณมาร์คนะพี่มีโสธร นะครับ เนื้อทองคำกรมตำรวจ นะครับ อยากให้คุณมาร์คมาที่บ้าน ผมดีใจมากเลยนะครับ ผมก็นะครับกะว่าวันนี้จะจบราคาได้นะครับ ก็ปรากฏไปถึงหน้างานนะครับ เพื่อนๆนะฮะปรากฏว่านะเป็นพระปลอมนะครับ นะครับ ก็ต้องนะฮะ นะเสียดายด้วยนะครับสำหรับเจ้าของผมก็บอกนะ ต้องบอกว่าพี่เจ้าของเนี่ยนะครับ สามีท่านเนี่ยเป็นเป็นข้าราชการนะครับตำรวจนะฮะในสมัยนั้นนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าพระนะครับที่ได้มาชุดนั้นกรมตำรวจเนี่ยได้มายังไงนะครับ เป็นพระปลอมนะครับทั้งหมดเลยนะก็จะมีเนื้อทองคำนะครับ พิมพ์ใหญ่ สององค์นะไม่มีกล่องไม่มีการ์ดนะครับ ถ้าเป็นพระแท้ๆเนี่ยมูลค่าหลักแสนเลยนะครับ นะครับ พิมพ์ใหญ่กล่องการ์ดครบเนี่ยราคาหลักแสน นะครับ ส่วนเนื้อเงินนะฮะก็ไม่แท้ก็ต้องเสียดายจริงๆนะครับ ไม่ได้กัน แต่ก็นะครับมีนะฮะโสธรรุ่นกรมศุลกากรนะครับ แต่ก็ทองคำไม่อยู่แล้วนะครับ ก็เสียดายอีกนะเช่นเคยนะครับ ก็ไม่เป็นไรผมก็อย่างน้อยก็โอเคนะครับ ได้ได้เช่าพระนะครับมานะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับ แบบนี้นะครับกรมศุลผมบอกก่อนนะกรมศุลแบบนี้ราคาไม่สูงนะครับ สู้กรมตำรวจไม่ได้นะนะครับ แบบนี้ราคานะครับ หลักพันนะครับ นิดๆเองนะ นะครับ นี่ นะครับ ราคาอยู่นะฮะแบบนี้มานานแล้วนะครับ มานานแล้วนะครับ นี่ นะครับ จัดสร้างก่อนกรมตำรวจด้วยซ้ำนะครับ แต่ราคาเนี่ยไม่ไปไหนเลยนะฮะ ก็เสียดายนะครับ แต่ก็ทำยังไงได้นะครับ คนส่วนใหญ่นะยังไม่ได้นิยมนะครับ ราคาก็ยังไม่ขยับนะครับ น่าเสียดายนะครับ ก็สรุปว่าได้เช่ามานะครับ ชุดนี้ <laughs> นะฮะก็นะครับ นี่ได้เช่ามานะราคาไม่แพงนะ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ มีพระเครื่องของเก่าของสะสม โดยเฉพาะกรมตำรวจนะครับ เนื้อทองคำสามารถติดต่อมาปล่อยเช่าผมได้เลยนะ ผมยินดีรับเช่านะครับ นี่นะครับ นี่เผื่อพี่ๆท่านใดนะครับ นะฮะเอ่อเล่นไลน์ไม่เป็นนะครับ ก็สามารถโทรแล้วก็บอกผมได้เลยนะ มีพระเครื่องอะไรนะ ผมจะประเมินเบื้องต้นนะครับว่าโอเคนะ พอเป็นไปได้ผมก็จะไปดูให้นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับ นี่ นะครับ นะฮะแล้วก็นะชุดนี้นะครับ ผมก็ไปเช่านะครับ แล้วก็ไปที่สมุทรปราการนะ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ แล้วก็แวะนะฮะอย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นนะครับ ผมแวะไหว้ช้างเอราวัณนะครับสามเสียน อ่าที่สมุทรปราการนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ต้องบอกก่อนนะผมไม่ได้มันไปเที่ยวนะครับนะผมไปทำงานนะฮะแล้วจังหวะขากลับเนี่ยนะครับด้วยตัวผมเนี่ยเวลาผมไปได้เช่าพระที่ไหนก็ตามผมจะแวะนะครับกราบนะครับ สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามจังหวัดนั้นๆนะครับซึ่งเป็นเป็นสไตล์การเช่าพระผมอยู่แล้วนะครับเราไปพื้นที่ก็ขอพรขออะไรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักคุ้มครองนะครับแถวนั้นนะครับผมก็จะทำอย่างนี้ตลอดแล้วเดี๋ยวหลายคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยคุณมาร์คคุณมาร์คแบบว่าไปเที่ยวเล่นตลอดเลยนะครับไม่ใช่นะผมไปเช่าพระนะครับนะครับ เช่าพระนะของเก่าของสะสมก่อนนะครับแล้วก็ถ้ามีเวลาเหลือผมก็จะไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเกจิคณาจารย์ที่ผมนับถือตามจังหวัดนั้นๆนะครับก็แจ้งให้ เอฟ ซี พี่ๆเพื่อนๆทราบนะครับนี่นะครับต้องบอกว่าเราทำงานทุกวันนะครับเช่าพระนะครับของเก่าของสะสมทุกวันนะครับ นี่นะครับมีแบบไหนติดต่อหาผมได้เลยนะผมเน้นย้ำอีกทีนะครับพระเครื่องพระบูชาพระเหรียญ นะครับพระทองคำนะเกจิคณาจารย์แบบไหน นะครับถ้าคิดว่าเก่าเก็บดั้งเดิมนะสามารถทักหาผมได้เลยนะครับ add ไลน์นะครับ at sign mark เอ็ม เอ อาร์ เค หกหกตัวนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า แปด แปด แปดนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ยังนึกถึงถึงแม้ว่าจะเป็นของที่ไม่ได้มีมูลค่าสูงนะครับราคาหลักพันเนี่ยผมก็รับเช่าให้หมดนะครับนี่นะครับว่ากันมาได้เลยโอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ